สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jay Bo Channel กลับมาอีกครั้งนะคะสำหรับการรีวิวของใช้จำเป็นสำหรับเด็กน้อย สำหรับวันนี้นะคะเราจะพูดถึงคาร์ซีทค่ะคาร์ซีทจำเป็นไหมคะสำหรับน้องเคตะจำเป็นอย่างมาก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 เป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะสิ่งแรกที่แม่นึกถึงนะคะตั้งแต่ตอนตั้งครรภ์เลยนั่นก็คือคาร์ซีทค่ะจำเป็นสำหรับเด็กอ่อนตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะเพราะว่าเวลาเราออกมาจากโรงพยาบาลนะคะเราจำเป็นต้องใช้คาร์ซีทในการพาเด็กมาบ้านนะคะ <laughs> อัดไว้อัดไว้ คาร์ซีทนะคะที่แม่เลือกใช้เนี่ยก็คือสามารถใช้ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 12 ปีค่ะเพราะว่าเราต้องการแบบ all in one แล้วไม่ต้องซื้อบ่อยนะคะราคา10,000 กว่าบาทนะคะ น่าหมั่นไส้นะเด็กคนนี้อยากทิ้ง ตัวนี้ค่ะมันจะช่วยให้เรา <laughs> มันจะช่วยให้เด็กปลอดภัยนะคะเวลาดิ้น <laughs> ได้เนี่ยเคตะ มันจะช่วยให้เด็กปลอดภัยนะคะเวลาอยู่ในรถค่ะปลอดภัยกว่าการอุ้มเมื่อกี้เห็นไหมคะว่าเวลาเราอุ้มเนี่ยเขาสามารถดิ้นไปดิ้นมาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเพราะว่าเขาอยากจะออกจากที่อุ้มอะค่ะเวลาอยู่ในรถเราก็เลยให้เขาฝึกนั่งคาร์ซีทตั้งแต่แรกเกิดเลยช่วงแรกก็จะมีร้องบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติค่ะ ใครที่มีคาร์ซีทนะคะบอกได้เลยค่ะว่าการฝึกเด็กนั่งคาร์ซีทเป็นอะไรที่ต้องอดทนอย่างมากเพราะว่าน้องจะร้องออกร้องออกตลอดนะคะช่วงแรกๆพอนั่งไปเรื่อยๆเขาจะเริ่มไม่ร้องแล้วเห็นไหมคะนี่ค่ะถ้าเราอุ้มอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาจะดิ้นยิ่งโตยิ่งดิ้นเยอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจึงควรมีคาร์ซีทไว้ให้เด็กนั่งเวลานั่งในรถเขาจะรู้เลยว่าถ้าจะออกไปนอกบ้านเขาต้องนั่งคาร์ซีทถ้าไม่นั่งคาร์ซีทแม่จะไม่พาออกไปข้างนอกนะคะเราฝึกตั้งแต่แรกเกิดได้เลยนะคะเคตาก็ฝึกตั้งแต่ แรกเกิดเลยค่ะ ร้องไห้หนักประมาณ10 นาทีมีครั้งหนึ่งร้องไห้หนักประมาณ10 นาทีแม่ก็เลยจอดรถค่ะ <laughs> แม่ก็เลยจอดรถค่ะแล้วก็อุ้มเขาออกมานะจอดรถแล้วก็อุ้มพักข้างนอกนะคะเราจะไม่ เอาเด็กออกจากคาร์ซีทขณะรถวิ่งนะคะมันมีทั้งเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ความเคยชินเป็นนิสัยถ้าเรานำเด็กออกจากคาร์ซีทตอนที่รถกำลังวิ่งเขาจะรู้ว่าถ้าร้องไห้หนักๆเนี่ยยังไงแม่ก็ต้องอุ้มออกเพราะฉะนั้นเราจะทำการหาที่จอดรถให้ได้แล้วก็อุ้มเขาออกมาพักก่อน นะคะเราใช้วิธีการฝึกก็คือแถวบ้านนะคะมีตลาดเราก็จะขับรถยนต์เนี่ยแล้วพาน้องไปตลาดแทบทุกวันเลยค่ะช่วงก่อนหน้านี้ไปแต่ไม่ต้องลงก็ได้ นะคะ ไม่ต้องไปเจอผู้คนก็ได้คือให้เขาฝึกนั่งแค่ 5 นาที 10 นาที เป็นการฝึกเขาไปเรื่อยๆค่ะ แม่ฝึกตั้งแต่แรกเกิดจริงๆค่ะ แล้วก็นั่งมาเรื่อยๆ 2 เดือน 3 เดือนก็นั่งไปตลาดแบบนี้เรื่อยๆค่ะ แล้วเขาก็นั่งยาวๆก็คือไปบ้านตากับยายนะคะ นั่งยาวประมาณชั่วโมงกว่าก็นั่งได้ ตอนแรกก็มีร้องบ้าง เราก็จะมีของเล่นมากมายนี่ของเล่นแบบนี้ค่ะ เอาไว้ให้เขาเนี่ยอย่างเงี้ยของเล่นพวกนี้เอาไว้ให้เขาเล่น ในคาร์ซีทก็คือเล่นของเล่นถ้าเขาตื่น แต่ถ้าเขาหลับเราก็ปล่อยเขาหลับไปเลยในคาร์ซีทนะคะ จนตอนนี้เนี่ย จนตอนนี้เนี่ยเคตะเนี่ยแทบไม่ร้อง ก็คือถ้านั่งนานมากๆ ต้องนานมากๆจริงๆเขาถึงจะร้อง ตอนนี้นั่งไปบ้านตายายก็สบายค่ะไม่ร้อง หรือว่านั่งไปตลาดแถวนี้ก็ไม่ร้องค่ะ แล้วก็พอถึงแล้วก็เอาออกจากคาร์ซีท เราไม่อยากลงรถเราก็ให้เขานั่งเล่นในรถได้นะคะ สำหรับคาร์ซีทนะคะ ก็คือ ใจแม่อยากให้ ทุกบ้านนะคะ ตระหนักถึงความปลอดภัยของเด็ก เพราะว่าอุบัติเหตุอะค่ะ มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่า <laughs> พ่อทำอะไรวะ
ฮะ อะไรอะ
ขำพลอย
เอาก็ต้องหลบไง
เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าอุบัติเหตุอะค่ะ มันจะเกิดขึ้นได้ตอนไหน เพราะฉะนั้นเด็กเล็กอะค่ะ ควรจะนั่งคาร์ซีทของเขานะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมครับ <laughs> โอเค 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 ต่อไป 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 ต่อไปค่ะ เราจะพูดถึง
อ้าวร้องเลย
<laughs>
เบื่อเบื่อ เบื่อ มันก็อยู่ในเฟรมอยู่นะแล้วมันอาจจะหลุดบ้างก็แปลกอีก
ต่อไปค่ะ ฮิปซีทนะคะ ไปอุ้มแบบฮิปซีทจำเป็นไหม สำหรับบ้านเราก็คือจำเป็นค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบพาเด็กไปดูนู่นดูนี่ดูนั่น แล้วเขาก็จะแบบเนี่ยค่ะ ซุกซนของเขาจากจับนู่นจับนี่อยากมองนู่นมองนี่นะคะ ชอบให้อุ้มพาไปเดินนอกบ้าน เราก็เลยจำเป็นต้องมีฮิปซีทค่ะ เอาไว้ให้เด็กนั่งนะคะ เราก็จะไม่ค่อยเมื่อยด้วย เพราะว่าถ้าเราอุ้มอะค่ะ มันจะค่อนข้างเมื่อย เพราะว่าน้องเนี่ยน้ำหนักก็ประมาณจะ10 โลแล้วนะคะ เราจึงจำเป็นต้องมีฮิปซีทไว้อุ้มเด็กนะคะ แล้วก็ช่วยให้มืออีกข้างนึงของแม่เนี่ยได้ทำอย่างอื่นได้บ้าง เปิดประตูได้ หยิบน้ำทานได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ฮิปซีท ที่เราเลือกใช้ก็ราคาประมาณ1,000 กว่าบาทมันก็ไม่ได้แพงมากนะคะก็สามารถใช้งานได้ดีน้ำหนักเบาแล้วก็ พกพาง่ายค่ะ จริงๆปกติมันจะมีเป็นที่สายคล้องขึ้นมาใช่ไหมคะแต่ว่าแม่ไม่ได้ใช้ตรงนั้นแม่ก็ใช้แต่ตัวฮิปซีทแล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งอุ้มน้องเอาเวลาเราแบบสลับคนกันนะคะแบบให้พ่อเขาอุ้มบ้างให้ย่าอุ้มบ้างให้ตายายอุ้มบ้างมันก็จะง่ายนะคะ สำหรับฮิปซีทจำเป็นไหมสำหรับบ้านเราจำเป็น จำเป็นจำเป็น เพราะว่าน้องก็จะได้อุ้มง่ายๆพ่อแม่ก็จะได้ไม่ปวดหลังด้วยค่ะ save ตัวเราด้วยแล้วก็ save เด็กด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากไปหาซื้อนะคะคาร์ซีทหรือว่าฮิปซีทนะคะก็ลองไปหาดูได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะหรือว่า ดูตามเพจก็ได้ค่ะแนะนำให้เลือกฮิปซีทคาร์ซีทนะคะให้มีมาตรฐานนิดนึงนะคะโดยเฉพาะคาร์ซีทค่ะเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะคะโอเคค่ะสำหรับ EP นี้นะคะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้น้องเคตะและครอบครัวของเรา Jay Bo Channel ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาดูเข้ามาชมแล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะคะ สำหรับ EP นี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะเจอกันได้ใหม่ใน EP หน้าเรามีรีวิวของใช้เด็กอีกมากมายเลยนะคะที่อยากจะมารีวิวให้กับทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายเคตาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายครับผม ดูด้านหลังนะครับ เหม็นน้ำลายมากเลยเคตา <laughs> อะไรของเราเคตา โอเค